น้อง ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ อันนี้น้ำก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเนาะ ใส่ไปเลย แบบเฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ ไม่ต้องไปอะไรมากมาย นี่เราเตรียมไว้แล้วค่ะ เครื่องเราที่เราก็จะตักใส่ ชิมแล้วน้ำโอเคอยู่พี่น้อง นี่เราทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูจ้ะ ใส่หมูให้เยอะๆ หน่อย เครื่องอาจจะบ่ครบปานใดพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็ใส่ได้อยู่ กินแบบร้อนๆ ลูกชิ้นหลายอยู่ ลูกชิ้นลูกไก่ บ่ได้เฮ็ดกินนั่นโดนแล้ว ก๋วยเตี๋ยวบ่ค่อยได้เฮ็ดดอกก๋วยเตี๋ยวอะ ส่วนมากเฮ็ดแต่อันอาหารบ้านๆ เนาะ <laughs> ส่วนมากเฮ็ดแต่อีสาน อาหารอีสาน เอาค่ะ ใส่ลงไป ใส่ลูกชิ้นหมู ใส่หมูสับเนาะค่ะเนาะ เส้นใหญ่พี่น้อง เส้นใหญ่ นี่จ้ะ อันนี้หม้อเดือดแล้วก็จะพอแล้วไปปิดแก๊สแล้วพี่น้อง นี่เบิ่งเครื่อง นี่ลูกชิ้นเนาะค่ะเนาะ ลูกชิ้นซื้อมาครึ่งกิโล เครื่องเพิ่น นี่จ้ะ ต้นหอม ผักชี ถั่วงอก กินแบบสดๆ เลย ถั่วงอก แล้วก็เส้นใหญ่ มีเส้นใหญ่อย่างเดียว แล้วก็เป็นวุ้นเส้นเนาะค่ะ ใส่วุ้นเส้นนำ เอาพี่น้อง ไปเติมเครื่องเอา เอา พ่อเอามา แต่ว่าอีกคนนึงกินไอ้นี่ อีกคนนึงกินข้าวเหนียว <laughs> กินมะเขือนะ พ่อเตรียมช้อนมาสิ เอาค่ะ ไปเติมเครื่องเอา ลูกชิ้น แล้วก็เอาใหม่ พอกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ยัง จะเพิ่ง เอา พ่อเอาไป เออ ยกไปเลย นี่คนจะกิน มีอีกค่ะ นี่เติมได้อีกแล้วค่ะเด้อ เติม นี่ ลูกชิ้นนี่ที่มี เนี่ย พอเหลือแค่นั้นน่ะ เอาอีกไหม ไปกินซะก่อนเถอะ เออ อย่าไปใส่ได้ เอาไปเลย เอาพอกินเลย เนี่ย อีกคนกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ อีกคนนึงกินข้าวเหนียว <laughs> กินบ่คือกันเด้พี่น้อง อยู่นำกันแต่ว่ากินบ่คือกัน เดี๋ยวเสร็จจากก๋วยเตี๋ยวแล้วยายก็จะตั้งหม้อข้าวเหนียวต่อเลยนะคะ อันนี้น้ำนั่นแล้วค่ะ น้ำพอแล้ว